พระคำเพื่อการฟื้นฟูยามเช้า ปัจจัยสำคัญสำหรับการฟื้นฟูการดำเนินชีวิตคริสตจักร สัปดาห์ที่ 6 ปัจจัยเกี่ยวกับการจัดการกับสันดานตามธรรมชาติของเรา เพื่อให้เราเติบโตในชีวิตและใช้การได้ในการปรนนิบัติ วันพฤหัสบดี อาราบิก 5 สันดานตามธรรมชาติประเภทหนึ่ง คือการเป็นวีรบุรุษ คนที่มีสันดานตามธรรมชาติประเภทนี้ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ต้องทำให้คนมีภาพลักษณ์ที่ลึกซึ้ง ทำให้ครบสมบูรณ์และครบถ้วน สันดานตามธรรมชาติอีกประเภทหนึ่ง คือการไม่เป็นวีรบุรุษ การไม่เป็นวีรบุรุษ คือการไม่ทำสิ่งใดอย่างถี่ถ้วน หรือครบถ้วนเลย อาราบิก 6 พี่น้องผู้รับผิดชอบบางคนมีองค์ประกอบที่เข้มแข็งในสันดานตามธรรมชาติของเขา ที่กีดขวางเขาจากการร่วมประสานและร่วมมือกับผู้อื่น คนเหล่านี้มักจะเป็นคนที่มีศักยภาพมาก และพวกเขายังสร้างความเดือดร้อนในชีวิตคริสตจักรได้ง่าย สันดานของพวกเขาอาจเป็นคนที่มีท่าทีใช้อำนาจ มีวิญญาณที่กดขี่ มีคำพูดที่วิพากษ์วิจารณ์ และมีวิญญาณที่ให้ความสำคัญกับกฎเกณฑ์ และไม่ให้อภัย อาราบิก 7 พี่น้องผู้รับผิดชอบบางคนอาจจะมีสันดานตามธรรมชาติที่ต้องการให้ทุกคนชอบเขา และไม่ต้องการทำให้คนใดขุ่นเคืองใจ เรื่องนี้จำกัดประสิทธิภาพของเขาในการงานขององค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะเมื่อองค์พระผู้เป็นเจ้าประสงค์จะตรัสถ้อยคำที่เตือนสติ หรือคำเตือนที่ซื่อตรงและตรงไปตรงมาแก่วิสุทธิชนผ่านเขา พวกเขาก็จะไม่ยอมเปิดปากพูด เทียบโกโลไซบทที่ 1 ข้อ 27 ถึงข้อ 29 1 เทสโลนิเกบทที่ 5 ข้อ 12 ถึงข้อ 13 1 โครินธ์บทที่ 10 ข้อ 5 ถึงข้อ 13 เฮบรายบทที่ 3 ข้อ 7 ถึงข้อ 19 บทที่ 12 ข้อ 25 วงเล็บ 1 ยิ่งไปกว่านั้นผู้ที่มีสันดานเช่นนี้จะสำแดงไฟธรรมดาแห่งความรักใคร่ตามธรรมชาติต่อวิสุทธิชนทั้งหลาย กระทั่งจนถึงขั้นที่ทำให้พวกเขาขาดไปซึ่งการแยกแยะที่เหมาะสม และการดูแลที่เหมาะสมในการคำนึงถึงคริสตจักร วิสุทธิชน และการงาน เลวีติโกบทที่ 2 ข้อ 11 บทที่ 10 ข้อ 1 ถึงข้อ 2 อริธโมบทที่ 6 ข้อ 6 ถึงข้อ 7 ฟิลิปปอยบทที่ 1 ข้อ 9 1 เปโตรบทที่ 2 ข้อ 25 บทที่ 5 ข้อ 2 เฮบรายบทที่ 13 ข้อ 17 วงเล็บ 2 ส่วนหลักในคำปฏิญาณของนาซารีตคือการแบ่งแยกตัวเองออกจากความตายที่มาผ่านความรักใคร่ตามธรรมชาติ ในวงเล็บอริธโมบทที่ 6 ข้อ 6 ถึงข้อ 7 นอกจากนี้การที่เครื่องบูชาธัญญาหารไม่ใส่น้ำผึ้งยังหมายความว่าในพระคริสต์นั้นไม่มีความรักใคร่ตามธรรมชาติหรือความดีตามธรรมชาติ ในเลวีติโกบทที่2ข้อ11มัทธิวบทที่12ข้อ46ถึงข้อ50มาระโกบทที่10ข้อ18อาราบิก8ต้นกำเนิดของการกบฏทุกอย่างท่ามกลางเราล้วนมีความเกี่ยวพันกับสันดานตามธรรมชาติของบุคคลคือความทะเยอทะยานอยากได้ตำแหน่งในวงเล็บซึ่งมาจากซาตานคือองค์ประกอบหลักในสันดานตามธรรมชาติของบุคคลที่ตกต่ำทุกคน รากของความขัดแย้งคือตัวเองสันดานตามธรรมชาติ ยะสยาบทที่14ข้อ12ถึงข้อ13อริธโมบทที่12ข้อ1ถึงข้อ2บทที่16ข้อ1ถึงข้อ3 1ซามูเอลบทที่15ข้อ10ถึงข้อ12มัทธิวบทที่18ข้อ1ถึงข้อ4บทที่20ข้อ20ถึงข้อ28ลูกาบทที่22ข้อ25ถึงข้อ27 2โกรินโตบทที่10ข้อ4ถึงข้อ5อาราบิก9 2พงศาวดารกษัตริย์บทที่4ข้อ8ถึงข้อ10ได้กล่าวถึงเรื่องของหญิงชาวชูเนมที่ได้ต้อนรับอาลิซาโดยการจัดหาอาหารให้เขาทุกครั้งที่เขาผ่านมา อาลิซาไม่ได้พูดข่าวสารหรือทำการอัศจรรย์อะไรเลยแต่หญิงนั้นก็เห็นว่าเขาเป็นคนบริสุทธิ์ของพระเจ้าจากวิธีที่เขารับประทานอาหาร นี่คือภาพลักษณ์ที่อาลิซาไม่ได้ให้แก่ผู้อื่น ดังนั้นเราจึงต้องถามตัวเราเองว่าภาพลักษณ์ที่เราได้ให้แก่ผู้อื่นคืออะไร เทียบ2โกรินธ์บทที่2ข้อ15บทที่5ข้อ20เอเฟโซบทที่6ข้อ20อาราบิก10หากองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงทำให้มนุษย์ภายนอกของเรากับสันดานตามธรรมชาติของเราแตกหัก เมื่อเราไปสัมผัสกับผู้อื่นเราก็จะไม่แสดงตัวแก่ผู้อื่นด้วยตัวเองที่เข้มแข็งของเราอีก แต่วิญญาณของเราจะหลั่งไหลออกมาทุกครั้งที่เราสัมผัสกับผู้คน เราไม่สามารถพุ่งทะลุปัญหาของสันดานตามธรรมชาติของเราได้เลย แต่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงสามารถกระทำได้ โยฮันบทที่7ข้อ37ถึงข้อ38ลูกาบทที่18ข้อ24ถึงข้อ27บทที่19ข้อ2สัปดาห์ที่6วันพฤหัสบดีการบำรุงเลี้ยงแห่งการฟื้นฟูยามเช้า มัทธิวบทที่19ข้อ25ถึงข้อ26เมื่อพวกสาวกได้ยินก็ประหลาดใจมากจึงทูลว่า ถ้าอย่างนั้นใครจะรอดได้ พระเยซูทอดพระเนตรดูพวกสาวกและตรัสว่า ฝ่ายมนุษย์ก็เหลือกำลังที่จะกระทำได้แต่พระเจ้าทรงกระทำได้สารพัด สันดานของเราสำแดงออกมาในหลายรูปแบบ สันดานประเภทหนึ่งคือการเป็นวีรบุรุษ พี่น้องชายหรือพี่น้องหญิงที่มีสันดานประเภทนี้ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ต้องให้คนมีภาพลักษณ์ที่ลึกซึ้ง ทำให้ครบสมบูรณ์และครบถ้วน ถ้าเขาจะพูด เขาก็จะต้องพูดให้โดดเด่น หรือไม่งั้นเขาก็จะไม่พูดเลย เขายังทำสิ่งต่างๆอย่างเข้มแข็งและรวดเร็วด้วย สันดานอีกประเภทหนึ่งคือการไม่เป็นวีรบุรุษ การไม่เป็นวีรบุรุษคือการไม่ทำสิ่งใดอย่างถี่ถ้วนหรือครบถ้วนเลย เลือกอ่านข่าวสาร 2 พงศาวดารกษัตริย์บทที่ 4 ได้กล่าวถึงเรื่องของหญิงชาวชูเนมที่ได้ต้อนรับอาลิซา พระคัมภีร์กล่าวว่า วันหนึ่งอาลิซาผ่านไปยังเมืองชูเนม ที่ซึ่งหญิงมั่งมีคนหนึ่งอาศัยอยู่ และนางได้เรียนเชิญท่านรับประทานอาหาร ฉะนั้นเมื่อท่านผ่านไปทางนั้นเมื่อไร ท่านก็แวะเข้าไปรับประทานอาหารที่นั่น และนางบอกสามีของนางว่า ฉันเห็นว่าชายคนนี้ที่เดินผ่านบ้านเราบ่อยๆนั้น เป็นคนของพระเจ้าที่บริสุทธิ์ 1 เล็บข้อ 8 ถึงข้อ 9 อาลิซาไม่ได้พูดข่าวสารหรือทำการอัศจรรย์อะไรเลย ทุกครั้งที่เขาผ่านมา เขาก็แค่แวะเข้าไปรับประทานอาหารที่นั่น หญิงนั้นเห็นว่าเขาเป็นคนแห่งพระเจ้าจากวิธีที่เขารับประทานอาหาร วันนี้เราจึงต้องถามตัวเราเองว่า ภาพลักษณ์ที่เราได้ให้แก่ผู้อื่นคืออะไร ถ้ามนุษย์ภายนอกไม่ถูกทำให้แตกหัก ภาพลักษณ์ที่ผู้อื่นจะได้จากเรา ก็คือมนุษย์ภายนอกเท่านั้น ทุกครั้งที่เราติดต่อกับผู้อื่น เราอาจจะทำให้ผู้อื่นเกิดความรู้สึกที่ไม่น่าพึงพอใจ ว่าเราเป็นคนที่รักตัวเอง ดื้อรั้นและเย่อหยิ่ง หรือไม่ก็เป็นคนที่เฉลียวฉลาดและมีวาทศิลป์ดีมาก เราอาจจะทำให้ผู้อื่นมีสิ่งที่เรียกว่าภาพลักษณ์ที่ดีต่อเรา แต่พระเจ้าไม่พอพระทัยในเรื่องนี้ และคริสตจักรก็ไม่ได้ต้องการสิ่งที่เรียกว่าภาพลักษณ์ที่ดีของเรา พี่น้องทั้งหลาย พระเจ้าทรงเรียกร้องให้วิญญาณของเราได้รับการปลดปล่อย และคริสตจักรก็เรียกร้องให้วิญญาณของเราได้รับการปลดปล่อยเช่นกัน เรามีความจำเป็นที่สำคัญมาก มนุษย์ภายนอกของเราต้องถูกทำให้แตกหัก ถ้ามนุษย์ภายนอกของเราไม่ถูกทำให้แตกหัก วิญญาณของเราก็ไม่สามารถถูกปลดปล่อยออกมาได้ และภาพลักษณ์ที่เรามอบแก่ผู้อื่น ก็จะไม่ใช่ภาพลักษณ์ของวิญญาณ ครั้งหนึ่งพี่น้องคนหนึ่งกำลังพูดถึงหัวข้อของพระวิญญาณบริสุทธิ์ แต่ถ้อยคำ ท่าที และเรื่องราวทั้งหมดที่เขาพูด ล้วนแต่เปิดโปงว่าเขาเป็นคนที่เต็มไปด้วยตัวเอง ผู้คนที่ฟังอยู่นั้นก็รู้สึกอึดอัดใจ ถ้อยคำของเขาพูดถึงพระวิญญาณบริสุทธิ์ แต่ภาพลักษณ์ที่เขาให้แก่ผู้อื่นนั้น ก็คือตัวของเขาเอง ถ้าตัวตนของเราไม่ถูกจัดการ เราก็ใช้การได้น้อยในการงานของพระเจ้า ถ้าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงทำให้มนุษย์ภายนอกของเราแตกหัก เมื่อเราไปมาหาสู่กับผู้อื่น เราก็จะไม่นำตัวเองที่เข้มแข็งของเราไปสัมผัสกับพวกเขาอีก ในทางกลับกัน ทุกครั้งที่เราพบปะกับผู้คน วิญญาณของเราก็จะหลั่งไหลออกมา ในกิตติคุณสี่เล่ม การที่เปโตรเป็นผู้ที่จัดการได้ยากที่สุดต่อเบื้องพระพักตร์องค์พระผู้เป็นเจ้านั้น มีความเกี่ยวข้องกับสันดานของเขา กระทั่งในช่วงเวลาของคาลาเตียบทที่2ข้อ11ถึงข้อ21สันดานของเปโตรก็ยังไม่ได้ถูกจัดการอย่างถี่ถ้วน อย่างไรก็ตามถ้าพิจารณาตามบทบันทึกของพันธสัญญาใหม่ทั้งเล่ม ในที่สุดเปโตรก็ได้พุ่งทะลุแล้ว ในคาลาเตียบทที่2เปาโลตำหนิเปโตรต่อหน้า เพราะเปโตรยังคงดำเนินชีวิตในสันดานของเขาในระดับหนึ่ง แต่ใน2เปโตรบทที่3ข้อ15ถึงข้อ16เปโตรกลับได้ยกย่องเปาโลเป็นอย่างสูง ถ้าเปโตรยังคงดำเนินชีวิตอยู่ในสันดานของเขา เขาก็คงไม่ยกย่องผู้ที่ตำหนิเขารุนแรงขนาดนี้ การตำหนินั้นทำให้ผู้คนขุ่นเคืองใจ แต่เปโตรไม่ได้ถูกทำให้ขุ่นเคืองใจ กรณีนี้อาจบ่งชี้ว่า เนื้องอกปัจจัยที่สร้างปัญหาได้ถูกขจัดออกไปจากเขาแล้ว มือของมนุษย์ไม่สามารถขจัดปัจจัยของสันดานไปได้ แต่หนทางนั้นอยู่ในพระหัตถ์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า ในมัทธิวบทที่19ข้อ25เหล่าสาวกถามองค์พระผู้เป็นเจ้าว่า ถ้าอย่างนั้นใครจะรอดได้ องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงตอบว่า ฝ่ายมนุษย์ก็เหลือกำลังที่จะกระทำได้ แต่พระเจ้าทรงกระทำได้สารพัดในเล็บข้อ26 เราไม่สามารถพุ่งทะลุปัญหาสันดานของเราได้ แต่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงสามารถกระทำได้